มาน้องโฮย่ามาสาธิตวิธีแปรงฟันค่ะ แปรงไงคะ อืมอ้าปาก เซนเซอร์โป๊ะดูแต่ปาก อ่าอ้าปากแปรงฟันค่ะ <laughs> แล้วฟันบนนะคะ ฟันบนด้วยค่ะ ฟันบนอ้าปากแปรงฟันบนให้ดูด้วย อย่าลืมแปรงฟันนะคะ เด็กๆบอกก็ยัง อ่า อ่าแปรงแปรงดีๆ แหมพอตอนอัดคลิปไม่เห็นพูดเหมือนตอนในนี่เลย <laughs> แปรงไหม
แปรง
อ่าแล้วทำไงต่ออ่ะบอกเขาสิ แปรงฟันยังไงคะ ขนาดนี้เลยเหรอ โห เอาขนาดนี้เลยเหรอลูก มันเยอะไปป่ะ เดี๋ยวเหงือกพังนะ แค่นี้ปากก็เหยินขึ้นมาแล้วยังจะทำอย่างนี้อีก โอเค
อื
สะอาดไหมคะ
ม สะอาดค่ะ
อ่ะยิ้มใส่เดี๋ยวยิ้มฟันสวยๆทีนึง อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่อาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออพอพอ